แกะสายรัด ออกก่อน ร้อยเคน อ่า แล้วอันนี้มันหนัก เพราะแล้วเขาต้องนี่ แกะสายรัดออกให้เรียบร้อย ระวังนิ้ว ระวังมือ ระวังเกี่ยวสาย วันนี้มา มาดึกมาก
พ่ออย่างดีเลยพี่ โซโล
อืม เอาระวังพี่ยาดูก่อน
ครับครับ
ใส่ถุงมือใส่อะไรระมัดระวังนะคะ
ไอ้เราไม่ต้องวาง
อ๋อเคใหญ่มากเลย
อย่าอยู่ใกล้อยู่ใกล้ ออกมา
นี่มาเนี่ย มานี่สิ จะอยู่ตรงนั้นทำไมมานี่ กลัวมันไหลเลย โอ้ โอ้ ล้อ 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 ล้อ
เอาไว้นั่นไปด้วยไหมเนี่ยสายสายพานอะไรน่ะ
เดี๋ยวนะพี่
อ๋อ ยามันติดระวัง
ไม่เลย
ติดสายพี่เดี๋ยวลงทีหลัง
เอาลงก่อน
ความปลอดภัยลงก่อน
เดี๋ยวมันกระชากสายไป
สายไปเลยเหรอ
เอาสาย ลงตรงไหน
เขาลงก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
อ๋อ
เขาลงอยู่ใกล้ๆตรงนั้นแหละ
ไปไปนี่เส้นไหนครับเนี่ย